Bounce. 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 I got a bottle of
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสริมแนวรุกต่อล่าสุดยื่นประมูลเพื่อซื้อมาโก้ อานาโตวิชแล้วนะครับ อดีตกองหน้าเวสต์แฮมหวนคืนพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง รายงานล่าสุดจากลูก้า ดิมาซิโอสื่อระดับ tier หนึ่งของวงการฟุตบอลอิตาลีนะครับ ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการยื่นข้อเสนอให้กับโบโลญญาเพื่อดึงตัวมาโก้ อานาโตวิชกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง เพราะเอริกเทนฮากยังคงขาดหัวหอกประจำทีมนะครับในฤดูกาลนี้ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดลง โดยในข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอ 8.5 ล้านยูโร เพื่อขอซื้อมาโก อานาโตวิชอดีตกองหน้าสโต๊กซิตี้และเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ถูกปฏิเสธโดยโบโลญญานะครับ เพราะไม่ต้องการขายนักเตะออกจากทีม แต่ดูเหมือนนักเตะจะมีใจนะครับ เพราะสื่อได้แจ้งว่าอานาโตวิชเองได้ขอให้สโมสรปล่อยตัวเขานะครับ และทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หวังที่จะเซ็นสัญญากับอดีตกองหน้าเวสต์แฮมให้ได้ โดยค่าฉีกสัญญากับโบโลญญาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอครั้งแรกนะครับอยู่ที่ 8.5 ล้านยูโร แต่แอดมินคิดว่านะครับถ้าหากย้ายจริงน่าจะสูงกว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับ โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น รู้จักกับอานาโตวิชดี และอยากได้เขามาร่วมกันสร้างทีมใหม่ในยุคของเอริกเทนฮากเพื่อสู้ศึกในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับ ซึ่งความจริงทั้งสองเคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับ เป็นเวลาทั้งหมด 3 ฤดูกาลที่ทเวนเต้ในปี 2006 ถึง 2009 ซึ่งอานาโตวิชเริ่มต้นการค้าแข้งที่นั่นในขณะที่เอริกเทนฮากนะครับกำลังเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม แบบนี้รอลุ้นเลยนะครับว่าบารมีป๋าจะสามารถดึงตัวมาได้ไหม
Everybody wanna know.